สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ห้า เอฟ ซี ซูริกเอาชนะโบโดกิมไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง เฟเนเบเช่เสมอแลนไป สาม ประตูต่อ สาม ยูเนียนเบอร์ลินเอาชนะสปอร์ติ้งบาก้าไป หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ พี เอส วี ไอเฟนเอาชนะอาร์เซนอลไป สอง ประตูต่อ ศูนย์ เอ อี เค ลานาคานะครับเสมอกับทางด้านเดนโมเคียฟไป สาม ประตูต่อ สาม โลโกโดเลตลัดเก้าพ่ายกับทางด้านเรอัลเบติสไป ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง มันโมนะครับพ่ายกับทางด้านแซงกิริสนะครับไป ศูนย์ ประตูต่อ สอง ลาซิโอนะครับเอาชนะด้านมิเทแลนด์ไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง เอช เค ฮิลซิงกิพ่ายกับทางด้านโรม่าไป หนึ่ง ประตูต่อ สอง โอโมเนียนิโคเซียพ่ายกับทางด้านเรอัลโซซิดัดไป ศูนย์ ประตูต่อ สอง สตอมการ์ดเอาชนะด้านเฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมไป หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ น้องเอาชนะด้านคาราบักไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง เฟรานวาลอสซี่นะครับเสมอโมนาโกไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะเชอริฟติลาโพไป สาม ประตูต่อ ศูนย์ ไฟบวกเสมอโอลิมเปียกอสไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง และเชเวนาสเวดานะครับเอาชนะ แทรบซอนสเปอร์ไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง สรุปตารางคะแนนล่าสุดในส่วนของกลุ่ม A นะครับ อันดับหนึ่งเป็นอาร์เซนอล ห้า นัด สิบสอง แต้ม การันตีเข้ารอบไปแล้วนะครับ อันดับที่สองเป็นทางด้าน พี เอส วี เอลเฟน ห้า นัด สิบ แต้มก็เข้ารอบตามไปนะครับ อันดับที่สามบรูกิมครับ ห้า นัด สี่ แต้ม และอันดับที่สี่ เอฟ ซี ซูริกครับ ห้า นัด สาม แต้ม ในส่วนของกลุ่ม B นะครับ อันดับหนึ่งเป็นเฟเนบาเช่ครับ ห้า นัด สิบเอ็ด แต้มเข้ารอบไปแล้วนะครับ ตามมาด้วยอันดับสองแลนครับ ห้า นัด สิบเอ็ด แต้มผ่านเข้ารอบนะครับอันดับที่สามนะครับ ลานากานะครับ ห้า นัด สี่ แต้ม และอันดับที่สี่เป็นดินาโมเคียฟ ห้า นัดมี หนึ่ง แต้ม ในส่วนของกลุ่ม C นะครับ อันดับหนึ่งเรียลเบติสครับ ห้า นัด สิบสาม แต้มเข้ารอบไปแล้วนะครับ อันดับที่สองโลโกเดเลตและเก้า ห้า นัด เจ็ด แต้ม อันดับสามโรม่าครับ ห้า นัด เจ็ด แต้ม และอันดับที่สี่ครับ เอ เจ เค ฮิลซิงกิครับ ห้า นัดมี หนึ่ง แต้ม ในส่วนของกลุ่มนี้อันดับสองนะครับ จะเป็นการช่วงชิงกันระหว่างโลโกเดเลตรัดเก้ากับโรม่านะครับในส่วนของกลุ่ม D นะครับ อันดับหนึ่งครับ แซงกุริตนะครับ ห้า นัด สิบสาม แต้มเข้ารอบไปแล้วนะครับ ตามด้วยอันดับสอง ยูเนียนเบอร์ลินครับ ห้า นัด เก้า แต้ม อันดับที่สาม วาก้าครับ ห้า นัด เจ็ด แต้ม และอันดับที่สี่ มันโม ห้า นัดยังไม่มีแต้ม ในส่วนของกลุ่มนี้นะครับ อันดับสองครับ จะเป็นการแย่งกันระหว่าง ยูเนียนเบอร์ลินกับวาก้านะครับ มาต่อกันที่กลุ่ม E นะครับ อันดับหนึ่ง เรียลโซซิดัด ห้า นัด สิบห้า แต้มเข้ารอบครับ ตามด้วยอันดับสอง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ห้า นัด สิบสอง แต้มเข้ารอบนะครับ อันดับที่สาม เชอริฟนะครับติลาโพนะครับ ห้า นัดมี สาม แต้ม และอันดับที่สี่ โอโมเนียนิโคเซีย ห้า นัดไม่มีแต้ม ในส่วนของกลุ่ม F นะครับ อันดับหนึ่ง ลาซิโอ ห้า นัด แปด แต้ม ตามด้วยอันดับสองครับ สตอมการ์ด ห้า นัด แปด แต้ม อันดับสาม เฟเยนูร์ดครับ ห้า นัด ห้า แต้ม และอันดับที่สี่ครับ มิเทแลนด์ครับ ห้า นัดมี ห้า แต้ม กลุ่มนี้นะครับ ยังต้องลุ้นในนัดสุดท้ายนะครับ ซึ่งมีโอกาสเข้ารอบพอๆกันนะครับ มาดูในส่วนของกลุ่ม G นะครับอันดับหนึ่งไฟบวกห้านัดสิบสามแต้มเข้ารอบนะครับตามด้วยอันดับสองคาราบักห้านัดเจ็ดแต้มอันดับที่สามน้องห้านัดหกแต้มและอันดับที่สี่โอลิมเปียกอสห้านัดสองแต้มกลุ่มนี้นะครับต้องลุ้นกันระหว่างคาราบักกับน้องนะครับใครจะได้เข้าเป็นอันดับสองนะครับในส่วนของกลุ่ม H นะครับอันดับหนึ่งครับเฟเรนวอลซี่ครับห้านัดสิบแต้มการันตีเข้ารอบไปแล้วนะครับแล้วก็ตามมาด้วยอันดับสองโมนาโกห้านัดเจ็ดแต้มอันดับสามแทรบซอนสเปอร์ห้านัดมีหกแต้มและอันดับสี่นะครับ เชอร์เวนาสเวดานะครับห้านัดมีหกแต้มกลุ่มนี้ครับอันดับสองลุ้นกันทั้งสามทีมครับทั้งโมนาโกแทรบซอนสเปอร์และเชอร์เวนาสเวดานะครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ห้าครับบียาร์เรอัลเสมอฮาโบเอเบเชวาไปสองประตูต่อสองวาดูดพ่ายกับนั่นเอแซอักมาไปหนึ่งประตูต่อสองฟิออเรนติน่าเอาชนะอิตันบูริเชกไปสองประตูต่อหนึ่งอันเดอร์เลตเสมอทางด้านสเตโอบุคาเรสไปสองประตูต่อสองออสเตรียเวียนนาเสมอเลพอร์ตนั้นไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนีสเอาชนะปาติซานเบลเกตไปสองประตูต่อหนึ่งฮาร์ทออฟเมเทเรียนนะครับเอาชนะด้านลิดการ์ดนะครับไปสองประตูต่อหนึ่งเวสต์แฮมยูไนเต็ดเอาชนะด้านซิงเคบอกไปหนึ่งประตูต่อศูนย์โมนพ่ายกับด้านยอร์กาเด้นไปสองประตูต่อสามบอนกานี่นะครับพ่ายกับด้านสลาเวียปาร์คไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งบาเซิลเสมอทางด้านของซันกิริตนะครับไปสองประตูต่อสองดานิโปนะครับเอาชนะด้านลิมาซอนะครับไปหนึ่งประตูต่อศูนย์แซมล็อกโรเวอร์เสมอเกนนะครับไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งชีวัตสเปอร์เอาชนะด้านครูนะครับไปสามประตูต่อศูนย์และสโลวานปาติสลาวานะครับเอาชนะด้าน เอฟ ซี ฟิลนิกไปสองประตูต่อหนึ่งสรุปตารางคะแนนในส่วนของกลุ่ม A นะครับอันดับหนึ่งอิสตันบูลนะครับห้านัดสิบแต้มเข้ารอบนะครับตามด้วยอันดับสองฟิออเรนติน่าห้านัดสิบแต้มเข้ารอบเช่นกันนะครับอันดับที่สามเป็นฮาร์ทครับห้านัดหกแต้มและอันดับที่สี่ลิดการ์ดห้านัดมีสองแต้มในส่วนของกลุ่ม B ครับอันดับหนึ่งเวสต์แฮมครับห้านัดสิบห้าแต้มเข้ารอบนะครับตามด้วยอันดับสองซิงเคบอกห้านัดหกแต้มอันดับที่สามอันเดอร์เลตครับห้านัดสอง ห้าแต้มนะครับและอันดับที่สี่เป็นทางด้านของสเตอัวนะครับ ห้านัดมีสองแต้มกลุ่มนี้ครับคู่ระหว่างซิงเคบอกกับอันเดอร์เลตนะครับต้องลุ้นแย่งกันในนัดสุดท้ายนะครับว่าใครจะได้เข้าเป็นที่สองนะครับ มาดูในส่วนของกลุ่ม C กันบ้างครับอันดับหนึ่ง บี เอล ห้านัดสิบสามแต้มเข้ารอบนะครับตามมาด้วยอันดับที่สองเลพอร์ตแนนครับห้านัดมีหกแต้มอันดับที่สามฮาโปเอลเบียเชว่าห้านัดสี่แต้มและอันดับที่สี่ออสเตรียเวียนนาครับห้านัดมีสองแต้มกลุ่มนี้ครับคู่ระหว่างเลพอร์ตแนนกับฮาโปเอลเบียเชว่านะครับลุ้นเข้าอันดับสองในนัดสุดท้ายนะครับซึ่งถ้าในนัดสุดท้ายนะครับทางด้านเลพอร์ตแนนชนะนะครับ ก็จะเข้ารอบการันตีทันทีครับหรือถ้าเลพอร์ตแนนแพ้ฮาโบเอลเบเชว่าชนะนะครับก็ทางด้านฮาโบเอลเบเชว่าก็จะผ่านเข้ารอบแทนนะครับในส่วนของกลุ่ม D ครับอันดับหนึ่งเป็นนีสห้านัดแปดแต้มครับเข้ารอบเป็นที่เรียบร้อยครับตามด้วยอันดับสองปาติซานเบลเกตห้านัดแปดแต้มเข้ารอบเป็นที่เรียบร้อยครับอันดับที่สามโคโลนนะครับเอ่อวันนี้มีเหตุการณ์ระหว่างการแข่งขันนะครับทำให้ต้องเลื่อนการแข่งขันนะครับก็ ต้องเลื่อนการแข่งขันไปนะครับ อาจจะได้กลุ่มนี้อาจจะต้องลุ้นในนัดสุดท้ายนะครับ ทั้งสี่ทีมนะครับ เพราะว่าคู่ที่สามกับที่สี่นะครับ วันนี้มีปัญหาระหว่างเกมนะครับ ก็เลยต้องเลื่อนนะครับ และก็อันดับที่สี่เป็นสโลวาโก้สี่นัดมีสี่แต้มนะครับ ในส่วนของกลุ่ม E นะครับ อันดับหนึ่งเป็น เอ แซด อักมาครับห้านัดสิบสองแต้มเข้ารอบครับ ตามด้วยอันดับสองดานิโปห้านัดสิบแต้มเข้ารอบนะครับ อันดับที่สามลิมาซอครับห้านัดสี่แต้ม และอันดับที่สี่วาดูสห้านัดสองแต้ม ในส่วนของกลุ่ม F นะครับ อันดับหนึ่งยอร์กาเด้นครับห้านัดสิบสามแต้มเข้ารอบครับ ตามด้วยอันดับสองโมนครับห้านัดเจ็ดแต้ม อันดับสามเกณฑ์ห้านัดห้าแต้ม และอันดับที่สี่แซมล็อกโรเวอร์ห้านัดสองแต้ม กลุ่มนี้ครับทางด้านของโมนกับเกณฑ์ครับต้องแย่งเข้ารอบในนัดสุดท้ายนะครับ อันดับที่สองนะครับ มาดูในส่วนของกลุ่ม G กันบ้างครับ อันดับหนึ่งชีวสเปอร์ห้านัดสิบแต้มเข้ารอบครับ ตามมาด้วยอันดับ ที่สองนะครับ ซี เอฟ อาร์ คูห้านัดเจ็ดแต้ม อันดับที่สามซาลาเวปาร์คห้านัดเจ็ดแต้ม อันดับที่สี่บอนกานี่ห้านัดสี่แต้มเอ่อในกลุ่มนี้นะครับ เมื่อกี้ต้องขอประทานอภัยด้วยครับ กลุ่มนี้ครับยังมีลุ้นในนัดสุดท้ายนะครับ ซึ่งถ้า เป็นไปได้จริงๆนะครับ คูกับซาลาเวปาร์คนะครับเอ่อถ้าอยากเข้ารอบนะครับ คือ ต้องยิงอย่างน้อยนะครับ ให้เกินห้าลูกนะครับ ทั้งสองทีมนะครับ ซึ่งโอกาสมันน้อยมากครับ ที่จะแซงชีวสเปอร์นะครับ ซึ่งชีวสเปอร์ในนัดสุดท้ายนะครับ ต้องถ้าเสมอนะฮะเขาก็จะการันตีเข้ารอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าตอนนี้ถ้าเกิดในนัดสุดท้ายชีวสเปอร์ไปแพ้นะครับ แพ้สัก ห้าศูนย์ อะไรอย่างเงี้ย ก็มีโอกาสตกรอบนะครับ ในส่วนของกลุ่ม H นะครับ อันดับหนึ่งสวาโลวานปาติสลาวาห้านัดแปดแต้ม ตามด้วยอันดับสองบาเซลห้านัดแปดแต้ม อันดับที่สามครับ ฟิลนิกครับห้านัดหกแต้ม และอันดับที่สี่ซันคิลิตห้านัดห้าแต้ม ในส่วนกลุ่มนี้นะครับ ยังมีโอกาสเข้ารอบพอๆกันในนัดสุดท้ายนะครับ โอเคนะครับผม นี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ